หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ P to Win Top Up เติมง่ายๆเพียงแค่ใช้ลิงก์เติมหรือ ยู ไอ ดี ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้บริการรวดเร็ว ถูกและดี ต้อง P to Win Top Up เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอครับผม
ศิลปะการต่อสู้
อัศวิน
เหลือด้วยนะ เสียงคำ
ดอกไม้ไฟดอก
เสียงคำ
ข้าจะนำทางไปสู่ศาลให้เอง
เอ๊ะ
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
เอาลุยเลยไหมมาซั่วเข้าไปทะลวงให้ยับ
อาฆาต
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
พายุเอ๋ย จงพัดไป
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
จงดูให้เต็มตา ความน่ากลัวของมัจจุราช อาฆาต ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
ลูกไปซะ
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
จ้า สำเร็จ เย้
อาฆาต
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
จงดูให้เต็มตา ความน่ากลัวของมัจจุราช ความชั่วย่อมต้องชดใช้
วิถีแห่งศิลปะการต่อสู้เสียงคำรามของเจ้า
กฎของอัศวิน
เสียงคำ
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
กฎของอัศวิน
ที่เหลือด้วยนะ
ข้าจะนำทางไปสู่ศาลให้เอง ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า สำเร็จ
เฮีย อาฆาต ความชั่วย่อมต้องชดใช้
เย้
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ลุกไปซะ
ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
เย้ จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช อาฆาต
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
อาฆาต
พายุเอ๋ย จงพัดไป
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ลูกไปซะ เฮ้ย
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว